จะสร้างทีมยังไงให้องค์กรของคุณนั้นรวยได้เติบโตได้ ผมมีลูกค้าคนหนึ่งที่เขานะครับมีลูกน้องอยู่ 400 คน แล้วเขาก็จัดกลุ่มลูกน้องไว้เป็น 3 กลุ่มด้วยกันตามความสามารถของลูกน้อง เขาเจอว่า 15% พร้อมไปต่อ มีทักษะด้วย มี mindset ที่ใช่ มีความสามารถที่ไปต่อได้ อีก 60% ซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ คนกลุ่มนี้ยังไม่มีความสามารถพอ แต่พร้อมที่จะเรียนรู้และไปต่อได้ 2 กลุ่มนี้ฟังแล้วไปต่อได้แน่นอน มี training เพิ่มเติมในการปรับเปลี่ยน mindset ให้ความรู้เพิ่มเติมก็ไปต่อได้แล้ว ส่วนที่เหลืออีกก้อนข้างล่าง ปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ทักษะไม่ได้ ความคิดก็ไม่ได้อีก ก็จะดึงกลุ่มอื่นๆให้ไม่ไปไหนถูกไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเองในฐานะเจ้าของนะครับ ก็คือเราต้องมีความสามารถในการโน้มน้าวให้เขาเห็นก่อนเลยว่าเราเนี่ยต้องการจะมีวิสัยทัศน์ไปข้างหน้ายังไงบ้าง และเป้าหมายนั้นองค์กรจะได้ประโยชน์อะไร และแน่นอนที่สุดพนักงานจะได้ประโยชน์อะไรนะครับ อย่างเช่น ใช้เวลาทำงานน้อยลง มีโฟกัสมากขึ้น มีเงินที่สูงขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนั้นคือภายในและภายนอกล่ะ ลูกค้าได้อะไร ชุมชนได้อะไร ประเทศชาติดียังไงบ้างกับการที่เราจะไปสู่เป้าหมายนั้นๆ และ step ที่ 2 คือว่าโฟกัสกับคน 2 กลุ่มแรก โดยเฉพาะกลุ่มที่ 1 ให้คุณโน้มน้าวให้เขาเป็นผู้นำในการนำการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้เกิดขึ้นในองค์กรของคุณ กลุ่มที่ 2 ที่เยอะกลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้ตามที่ดี คุณนั้นได้ให้แนวทางเขาให้หัวหน้าของคุณทีมงานของคุณนั้นพาให้เขาไปข้างหน้าได้ กลุ่มที่ 3 ไม่ได้ละเลยเขา แต่เราก็ยังปล่อยเขาไว้ก่อน ให้กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 นั้นทำงานอย่างเต็มที่ ค่อยๆ สร้างโมเมนตัม สร้างพลังงานที่ใช่ให้กับองค์กรคุณ และเมื่อเวลาผ่านไป และพลังงานต่างๆ เหล่านั้น เริ่มมีน้ำหนักมากพอที่ทำให้กลุ่มที่ 3 นั้นเริ่มคล้อยตาม และมันอาจจะเกิดกลุ่มที่ 4 ขึ้น คือกลุ่มที่ยังไงซะก็ไม่หือไม่อือ กลุ่มนั้นคุณก็คงต้องฝึกการตัดใจ แล้วก็ลาจากกันไปด้วยดีนะครับ อันนี้คือการบริหารจัดการทีมงานของคุณเพื่อให้คุณนั้นมีองค์กรที่โตขึ้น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 แบบก้าวกระโดด ใครที่ดูคลิปนี้แล้วขอให้คุณร่ำรวยนะครับ มีทีมงานที่แข็งแรงแล้วเจอกันในคลิปหน้า